สวัสดีครับ วันนี้ครูบอมมีเทคนิคมาฝากนะครับสำหรับคนที่อยากจะฝึก เริ่มต้นในการสรุปหนังสือที่เราอ่านนะครับ ก็อยากให้เลือกหนังสืออย่างอย่างผมชอบแนวพัฒนาตัวเองใช่ไหมครับ ก็จะถ้าอยากจะแนะนำก็คือเลือกหนังสือที่เขามีหัวข้อแบบชัดเจนนะครับทำให้เราเนี่ยสามารถกำหนดหัวข้อได้ง่ายนะครับ ยกตัวอย่างหนังสือเล่มนี้นะครับครูบอมจะไม่ได้สรุปแบบทั้งเล่มในในแผ่นเดียวนะครับ เราลองมาดูนะครับเขาบอกหนังสือเล่มนี้มันมีหัวข้ออยู่เนี่ยหน้าปกเขาก็บอกแล้วว่ามีเจ็ดทักษะ coaching ที่ควรรู้ ห้า ขั้นตอนการ coaching สี่ ประเด็นในการสร้างทีม แล้วก็ สาม ขั้นตอนในการติดตามแล้วก็ ติดตามพัฒนาการแบบนี้นะครับ งั้น mindmap แผ่นนี้ของครูบอมเนี่ยจะสรุปหนังสือเล่มนี้แยกออกเป็นส่วนๆนะครับ โดยจะเอาตัวอย่างให้ดูในส่วนแรกคือ เจ็ด ทักษะ coaching ที่ควรรู้นะครับนั้นพอเขาบอกว่ามันมี เจ็ด ทักษะนะครับ ก็ง่ายสำหรับเราเลยใช่ไหมครับว่าขั้นตอนที่หนึ่งเราก็ สรุป หา Central Idea ก่อน อันนี้ก็ใช้ทั้งอะไรครับ เป็นกรอบ เขียนตัวหนังสือแล้วก็เอาหนังสือมาแปะไว้ด้วยเป็น Central Idea นะครับ ได้แล้วเรียบร้อย Central Idea step ที่สองคือมีเจ็ดทักษะแสดงว่าเราก็มีทำไมครับ เราก็มีเจ็ดกิ่งใช่ไหมนี่เลยนะครับ มีเจ็ด ทักษะไล่ไปเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีอะไรบ้าง หลังจากนั้นเราก็ได้เป็นหัวข้อหลักๆเรียบร้อยแล้ว เราก็หารายละเอียดมาใส่ทีละเรื่องเลยนะครับ เจ็ดเรื่องมีอะไรบ้างนะครับ ตัวอย่าง เจ็ดทักษะในการ coaching เรื่องที่หนึ่งคือสภาพแวดล้อม เรื่องที่สองการฟังต้องฟังยังไง เรื่องที่สามวิธีถาม เรื่องที่สี่กล่าวชมนะครับ เรื่องที่ห้าดุ เรื่องที่หกให้กำลังใจ เรื่องที่เจ็ดขอบคุณนะครับ เราลองมาดูกัน นี่ นี่เป็นสรุปเจ็ดข้อเห็นไหมครับ ถ้าเราแยกสรุปแบบนี้ ข้อมูลใน MindMap เรามันจะไม่แน่นมากนะครับ ประโยชน์อันนึงของมันคือมันจะไม่แน่นมากแล้วเราจะได้ความรู้ที่เราสรุปเนี่ยเป็นเรื่องๆไปนะครับ เนื้อหาที่เราชอบเราไม่ได้อยากสรุปทั้งเล่มอ่ะเราจะสรุปเฉพาะเนื้อหาบางส่วนที่เราชอบเราก็ใช้เทคนิคแบบนี้ได้นะครับ เราลองมาดูกันนะครับว่าหนึ่งสภาพแวดล้อมเป็นยังไงครับท่าทางสีหน้าระดับสายตาตำแหน่งการนั่ง อันนี้เขาก็เน้นไปในเรื่องพวกนี้นะครับ ควรจะทำยังไงนะครับ เรื่องที่สองของการฟัง ฟังเป็นยังไงครับ เราฟังต้องให้ความสำคัญใส่ใจ แล้วก็ยอมรับความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของการฟังนะครับ เป็น active listening หมายความว่ายังไงครับ active ก็คือ พยักหน้าตอบรับมี response กับกับเขาแบบนี้จะทำให้ เป็นผู้ฟังที่ดีนะครับ ไม่ใช่แค่จากรูป คือไม่ใช่แบบได้ยินจากหูซ้ายทะลุหูขวานี้แสดงว่าไม่ได้ตั้งใจฟังนะครับนั้นต้องฟังนะครับ listen to นะครับ ให้ความสำคัญ active ด้วยนะครับ ผู้พูดจะได้แบบโอ้โหรู้สึกว่าเราเนี่ยมีมารยาทแล้วก็ตั้งใจฟังนะครับ ในการรับรู้ข้อมูลแบบนี้นะครับ เขาจะรู้สึกดีนะ เวลาเล่าอะไรให้เราฟังนะครับ วิธีการถามล่ะนะครับ ถามยังไงดีหนึ่งถามเขาให้เลือกวิธีการถามนะครับ yes no เป็นคำถามปลายเปิดนะครับ แล้วก็เป็นไงครับ เราจะไม่คาดคั้นนะครับอย่าไปคาดคั้นนะ ใช้วิธีจะถามให้ตอบใช่หรือไม่ใช่ หรือจะใช้วิธีแบบปลายเปิดอิสระในการให้เขาตอบกลับมาแบบนี้ก็ได้นะครับ ข้อที่สี่เป็นเรื่องของการอะไรครับ การกล่าวชมให้กำลังใจเป็นเรื่องของแรงกระตุ้นความสัมพันธ์บรรยากาศแล้วก็กระตือรือร้นเราจะได้ในสิ่งเหล่านี้นะครับ เราชมอะไรบ้างครับ ชมแบบละเอียดชัดเจนนะครับ specific ไปเลยว่าเราจะชมเขาเรื่องอะไรนะครับ เขาทำอะไรได้ดีนะครับ ให้ความชัดเจนลงไปเลยนะครับ แล้วมีเรื่องของอะไรครับ จังหวะเวลาที่ดีเป็น timing ที่ดีด้วยนะครับ ชมจากอะไรครับ จากใจจริงๆเลย ให้อีกคนหนึ่งเขาสัมผัสได้ทั้งน้ำเสียงและก็สีหน้าของเรานะครับ ก็ไม่ไม่ยกยอนะครับ มันมันไม่ใช่การเยินยอนะครับ ชมก็คือมีเรื่องให้เราชมนะครับ ยกยอเนี่ยไม่เอานะ เดี๋ยวเขาเข้าใจผิดนะครับ เสียความรู้สึกต่อต้านด้วย มันมันจับกันได้นะ เรื่องพวกนี้นะครับ นั้นการกล่าวชมเป็นเรื่องที่สี่ดุเป็นไงครับดุดุก็เป็นเรื่องของอะไรครับดุกับโกรธไม่เหมือนกันนะ เห็นไหมครับ เขาแยกดุกับโกรธเอาไว้นะครับดุก็คือเป็น image ของการ training นะครับ คือการให้คำแนะนำนะครับ มีภาพความสำเร็จที่ชัดเจนนะครับ เทคนิคของเขาก็คือทำไมครับ ชมสามดุได้หนึ่งชมสามดุได้หนึ่งนะครับ แต่การโกรธการโกรธคืออะไรครับ คือมันใช้อารมณ์นะครับ ผลลัพธ์ก็คือแบบหยุดทำอ่ะนะไม่อยากปรับปรุงด้วยนะครับ แต่การการดุนี่หมายความว่าอะไรครับ เราให้คำแนะนำนะครับ เราอาจจะน้ำเสียงเราอาจจะดูแบบจริงจังนะครับ แล้วก็ให้เขามองเห็นภาพความสำเร็จแบบชัดๆอะไรแบบนี้มันทำให้เขาเฮ้ยชัดเจนในสิ่งนั้นมากขึ้นนะครับ เทคนิคชมสามดุหนึ่งนี่นะครับ อันนี้ก็ครับทำให้เขาเห็นวิสัยทัศน์ที่ดีนะครับที่ควรเป็นนะครับ อันต่อไปคือการให้กำลังใจนะครับ กระตุ้นให้เกิดพลังนะครับ สื่อสารได้ดีขึ้นแล้วก็ลดข้อผิดพลาดนะครับ มีอยู่ห้าเรื่องด้วยกันนะครับ อันนี้ก็ลองดูนะ ดึงความเป็นไปได้ออกมา เปลี่ยนวิธีมองเป็นการรับรู้นะครับ รู้สึกมั่นคง มีทีมเวิร์กนะครับ พลังของทีมเวิร์กแล้วก็กระตุ้นพลังนะครับ inspiration ให้เกิดแบบโอ้โหแรงบันดาลใจไฟลุกเลยอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมเทคนิคที่เจ็ดก็คือการอะไรครับกล่าวขอบคุณนะครับ ประสิทธิภาพดีขึ้นมีกำลังใจมากขึ้น ขอบคุณในเรื่องอะไรบ้าง ด้านของการกระทำแล้วก็ ได้ทั้งเรื่องการกระทำใช้คำพูดก็ได้นะครับ ขอบคุณในเรื่องของผลงานหรือว่าขอบคุณในเรื่องของอะไรครับ สิ่งที่เขาใช้ความพยายามนะครับ เจ็ด เทคนิคนะครับของการ coaching นะครับ ก็เป็น part หนึ่งของหนังสือเล่มนี้นะครับ เป็นเท่าไหร่ครับหนึ่งในสี่ของหนังสือเล่มนี้ ถ้าเราบอกเราชอบแค่ส่วนนี้เราก็สรุปส่วนนี้เก็บไว้นะครับ ไม่จำเป็นต้องทั้งเล่มก็ได้นะครับ ส่วนที่เราชอบอ่านแล้วไม่ลืมแน่นอน เอามาทบทวนก็จำได้ง่ายนะครับ เอาไปสื่อสารไปสอน เอาไปทดลองใช้งานจริง เราก็ดูโพยเราแค่แผ่นเดียวเนี่ย มันก็ช่วยเราได้เลยนะครับ ลองเอาเทคนิคไปทดลองใช้กันดูนะครับ สวัสดีครับ